ควร ขอให้แมงวันสะสมนาที ให้ถึงไวๆเด้อคุณยายจ้า แต่ว่า ยามหนาวก็อุ่นดีอยู่ แต่ว่าหน้าร้อนก็ ร้อนหลาย ว่า ตกมื้อคืนวานนี่นิดหน่อย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าขยันมาหลายเดือนแล้ว แต่ปีกายนี่เด้ <laughs> แต่ปีกายแต่เริ่ม ปล่อยกันเนี่ยหลายๆจะได้ถึงหกหมื่นนาทีไวๆ สวัสดีค่ะคุณพ่อเกินแม่งวันก็ ก็สิมีเสียงพี่น้องคุยกันจ๊อดแจ๊ดจ๊อดแจ๊ดเนาะยามมื้อเช้าออกหาทำงาน ล้างผักให้ บางมื้อก็บ่ได้ไป เก็บมาแล้วก็ไปส่งพ่อค้า งานของแมงวัน ทำอยู่ทุกมื้อทุกวันนี่ก็ ควบคู่กันไปกับ ทำเกษตรเนาะ ตกมาพอต้นไม้ซุ่มฉ่ำ พอพี่น้องบ่ฮ้อนเนาะทรายเขาแล้วก็จะไปเก็บผักส่งพ่อค้า เก็บผักโหระพาโหระพาใบใหญ่นะ เห็นว่าแม่ตกมาก่อนสงกรานต์ดีอยู่ ฝนมาตกก่อนสงกรานต์นี่ก็ว่าฮ้อน ขอบคุณนะคะ ขายอาหารตามสั่ง อย่างวันก็เป็นคนขอนแก่น วิวธรรมชาติ อย่างหน่อยๆก็ได้ หลักห้าหรือหลักหก คุณแม่จางหวานคุณแม่หวน คนกับไปแย่กับหมูแดง บางคนกับไปว่านเหีย <laughs> อยู่ทงนาพุ่นแตกบ้าน แตกบ้านแก้คิด พอตกมานอน ปลูกต้นไม้ทุกอย่างสวัสดีคุณจีด สวัสดีคุณจีด ยามมื้อแลงก็สิมีวิวอยู่ในห้อง แมงวันก็ ภาพนิ่งภาพคุณคิดอะไรอยู่ เอ ไอ เพิ่นจะดันมาหาแมงวันภาพนิ่งป้าแก่คิด บ้านคุณพ่อเกินเหตุบ่ <laughs> เหตุคือบ้านแมงวันบ่ ทำคือบ้านแมงวันบ่ เมื่อวันที่กลางอันนี้หลังปูน นี่เป็นบ้านหลังปูน ปลูกต้นไม้ทุกอย่างสวัสดีคุณจีด สวัสดีคุณจีดทงเด้อแมงวาน หาสอนเอา น้ำห่วยน้ำหอง น้ำเฝ้าไฟมาเข่าเป็นน้ำ ใส่เขาแล้วก็ไปเก็บผัก ส่งผักค่ะ ตกบ่คืนหนึ่งตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าฝนตกเนาะ ฝนตก ผู้เฒ่าเพิ่น ภาพหยังกับเบิ่งคือเก่าแล้วเนาะชมให้คือเก่าเด้อ รักหน้ากอดกอดนวลจันทร์สู้ๆนะนวลจันทร์เด้อ ลงคลิปไปกับไปชมให้กันเนาะชมคลิปให้ แต่พอตาเราไปเก็บก่อนแล้ว พอตาเราตื่นตะเด้อ บางมือแมงวันกะ พอเขาสุกแมงวันซ้ายเขาแล้วแมงวันก็ลงไปป่าโหระพาเด้อ เก็บโหระพาส่งพระค่ะ อยู่แบบว่าพื้นที่กว้าง พื้นที่ไปพื้นที่มันละแต่ว่าพื้นที่แมงวันมันจะกว้าง กว้างกว้างก็มู ทำเวลาให้ครบหนึ่งชั่วโมงให้หอน จะให้หอนหลายมืออยู่ สิบ่แมงวันก็สิบ่ได้รดน้ำผักหลายมืออยู่ <laughs> เพราะว่าฝนจ้าเข่นกันจ้าคิดถึงนะรักนะกอดกอด คิดถึงทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ ก่อน เพิ่นก็สิได้ขึ้นคะแนนให้หลายๆเพิ่นว่า แมงวันเป็นคนขยันเพิ่นก็สิผักพื้นบ้าน นี่ก็จะมะม่วงเขียวเสวยนี่มะม่วงเขียวเสวยนี่ สงสารบ้างเถอะสงสารคนแก่ มีเสียงนกเสียง เสียงนกร้องยามมื้อเช้าจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก ข้างบ้าน อยู่จังหวัดใดสกลนครบ่ หรือร้อยเอ็ดหรืออยู่สารคาม ตด ก็สู่น้ำสู่มากับแมงวันโดน โดน ผู้ใดมาก่อนเมื่อกลับก่อน แมงวันถึงเวลา ถึงเวลาจะไปเก็บผ้าแล้ว พ่อเกินคุณแม่จีด อย่างหน่อยๆครับ สอนได้ยุติคุณพ่อ <laughs> โอ้มันแม่แม่งวนสอนได้แม่งวนไปสอนพ่อพอแห้งแล้วครบแล้วแต่งานไหนรับทราบ อย่าปิดกั้นการมองเห็นแมงวันเด้อ ก็ให้แมงวัน กบินบุรีเก่า ซื้อร้านเขาจะโภชนานะนายโภชนานะ ปลูกผักยังว่าทำ ทำไป ตามกำลังตามกำลังผู้เฒ่าเด้ นอกจาก ทางเธอ ที่มานั่งอยู่จุดนี้ ส่งงานให้ เอ ไอ รับทราบด้วย นึ่งข้าวไปด้วยทำงานคู่กัน ประหยัดเวลาดีเนาะ ประหยัดเวลาทำให้เวลาอันมีค่า สวัสดียามเช้า บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำเลย สำหรับบ้านเป็นวัน ข้างบ้านก็มีต้นมะ มาแล้วจ้ามาแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเอิญกับแม่แม่หลายแม่ จังสิเข้าสวนเก็บผักเก็บผักส่งพ่อค้าเด้ หนึ่งวันก็มีงาน เขียนกันจ้า แม่งวนก็จะออกไปข้างนอกก่อน อันนี้อยู่พื้นที่ แออัดบางบ้านเพิ่นก็จะอยู่แออัดเอง อันนี้มีต้นไม้รอบบ้าน วิวแบบธรรมชาติ คุณแม่คำพาแจ็คมาแล้วนะแจ็ค แม่งวนไปหนึ่งเขา แม่งวนไปบ้าน เพื่อนเพื่อนคนใดว่างกะ มาทักทายกับแมงวันได้เด้อแมงวันยินดีต้อนรับนะคะ มันก็สิแบ่งไว้ถ่าอยู่นั่นละ